สวัสดีค่ะ เจอกับนัดแม่ค้าไทยบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำหอยแมงภู่อบพร้อมน้ำจิ้มแบบง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีไม่เยอะเลยค่ะ นี่หอยแมงภู่นะซื้อมาโลละยี่สิบห้าบาทหนึ่งกิโลนะคะเนี่ยแล้วก็ใบโหระพาห้าบาท อุปกรณ์ก็จะมีนี่ค่ะ กรรไกรมีดแล้วก็เขียงสักเล็กน้อยก็ทำได้แล้วค่ะ เวลาเราซื้อหอยมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้จะมาทำความสะอาดเขาก่อน สำหรับที่มันสะอาดอยู่แล้วเราแค่ตัดตรงนี้ออกก่อนเฉยๆค่ะสำหรับไอ้ที่มีตะปุ่มตะปำแบบนี้นะคะ ใช้มีดกับเขียงแล้วก็ตัดตรงนี้เขาออก นัดก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมอบได้เลย ใส่ใบโหระพารองพื้นหน่อยค่ะ รองก้นหม้อหน่อยนึง ใส่หอยลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำนะคะแล้วก็ใบโหระพา ปิดข้างบนอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาไปตั้งไฟได้เลยค่ะ ระหว่างรอหอยแมงภู่อบสุกนะคะ ตำน้ำจิ้มรอเลยจ้าใช้พริกสดนะคะ พริกสดกับกระเทียมไทยนี่แหละค่ะ จะได้ไม่ต้องแกะเปลือกเขา แล้วก็รากผักชีนะคะ ตำพริกกับกระเทียม อันนี้ให้แหลกเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะค่ะผงนัวนี่ตามชอบเลยค่ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวก็สามช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ละลายน้ำตาลปิ๊บ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใช้ ผักชีที่เหลือนี่นะคะ ซอยโรยหน้าหน่อย นี่ค่ะน้ำจิ้มหอยแมงภู่อบ นี่นะก็อบได้ประมาณสิบนาทีแล้วนะคะโดยใช้ไฟกลาง มาดูตอนสุกกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับหอยแมงภู่อบนะคะนี่นัดอบประมาณสิบนาทีก็จะได้ตัวประมาณนี้กินกับน้ำจิ้มนะคะ จ้วงเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ